สวัสดีครับ วันนี้มากินอ่าง มีแนวกินอ่าง <laughs> มีส้มตำ มีอย่างลวกผัก มี อันนี้ ตัวเดียว ที่มันมีอันเดียว ลองเบิ่ง เห็นเขาเจ้าขายในตลาดเนี่ยลองเอามาทดสอบ กระปุก
อันนี้แซ่บกว่าจ้า
นี้ แซ่บแซ่บหรือแซ่บ
แซ่บ
แซ่บ ทดสอบไปนี่ <laughs> ลองเบิ่ง เผื่อมันปึงปัง <laughs> ปึงปังหรือไม่ ตัวเดียวอันเดียว อืม อืม นุ่มๆ แจ่วขม ตามด้วยส้มตำ แซ่บบ่ อืม ดูปุ่นไปนะ อืมนี่ เห็นบ่บุ กุ้งอืม อืม ลืมผักลืมผัก แล้วก็ อืม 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 ครับ ลองเบิ่งเด้อพี่น้อง ผู้ใดบ่เคยกิน นะ ไม่เคยกินลองดู อืม อืม ต้มเอ็น คือยังต้มเอ็น อืม อืม สุดยอด